Madness Combat 7.5 น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าใคร ที่ใดสักที่หนึ่งใน
เฮ้ยวันนี้อากาศดีเอาอะไรเนี่ย ไอ้พวกนี้ก็เมา
เฮ้ยกินเหล้าเลย
โอ้ย
เอ้ยโอเค
อ้าว
อ้าวเฮ้ยเพื่อนหายไปไหนวะเอ้ย
เฮ้ย เพื่อนหายไปไหนวะ เฮ้ยเคยวะเฮ้ยเอ้ย
ไอ้พวกนี้เป็นอะไรกันเนี่ย สงสัยมันเมาเกินไปมั้ง เฮ้ย น่าลองกินเบียร์เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ย
แล้วเอ้ย เฮ้ยอะไรเอ้ยแกเอ้ยเฮ้ยแกยิงขึ้น
เฮ้ย ภารกิจในนี้
เราคงเฮ้ย
นายกินเฮ้ย เราต้องพังไอ้คน
เฮ้ยแกเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ลิฟต์ลงมาแล้วลงไปเร็ว
ไงเพื่อนชนแก้ว
เอ้ยหนังสือพิมพ์อยู่นี่ใช่ไหมแก
เฮ้ย
แล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ก็อยู่ตรงหน้าไงโอ้ใช่ ว้าวมีปืนใหญ่ๆด้วย
ทนายไม่รู้หนึ่งเลย
วะนี่แน่นี่แน่ปืนนี้นี่มันหนักจริงเลย
เขาบอกว่าเรามันนี่นะนี่
อ้าวเฮ้ยนี่แน่
อะไรเนี่ยแก
เฮ้ย นี่แน่
นี่หัวแก
นี่
หัว
ไปแล้วเพื่อน
ตามมาแล้วกันนะ
เฮ้ย
ครับจริงเหรอไว้ฉันก็เฮ้ย
ไม่เป็นไรเนอะเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยแกหัวหัวหัวเฮ้ยแกหัวแกหัว
พวกเรานี่เก่งจริงๆ
ใช่ใช่
โอเคมันกำลังมาแล้วจัดการมันเลย
ใช่ใช่ใช่
อัปเดต คำใหม่
สวัสดี
เตรียมตัวนะ
โอ้โห
ไอ
โอ้ยหัว หัวหัว เฮ้ยแกหัว
โอ้นั่นมันนี่
เฮ้ยแกหัวหัวโอ้ยแกหัวแกหัวหัวแก เฮ้ยแก เอาหัว
เฮ้ย โอเครีบไปเร็ว
เฮ้ยโอเคไปเลยหยุดเดี๋ยวนี้หัวแกหัว
แก นี่แน่ เฮ้ยดูเฮ้ยดูมันสิ
นี่คือวัตกรรมใหม่
วัตกรรมใหม่บ้านพ่อมึงดิ เปิดอย่างนี้ก็ได้
เอ้ยระเบิดนี่หวะอะไร
เฮ้ย มันจะรูดฮ่าดูสิระเบิดหลอกเฮ้ยแกอะไรเนี่ยเฮ้อ
ไอ้พวกนี้มันเล่นลิ้นเฮ้ยอะไรนี่
ลงบันไดนี่แน่
โอเคเปิดสวิตช์อย่างนี้
แล้วก็อย่างนี้ โอ้ แค่นี้อ่ะเรามีกระจกก็ได้แล้วนี่แน่นี่แน่
โอเคเฮ้ยแกหัวแกหัวนี่แน่
นี่แน่เฮ้ยนี่นาย
นี่แน่ นี่แน่
นี่แน่
เฮ้ยฉันต้องนี่ หัวแกหัวไปกันต่อเฮ้ยแก
เฮ้ยจัดการมัน
ฮะ
เอาเฮ้ยหัวไอ้
เฮ้ย
มาแล้วเหรอถึงนะ
แกนี่แน่ นี่แน่
เฮ้ยแก
หัว
เอ้ย
นี่แน่
โอเคโอเคไปกัน
เฮ้ย
โอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยแกเอ้ย
แกหัวหัวแก
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยหมดแล้วฉันจะรีบตั้งระบบก่อนเฮ้ย
หัวแก หัวแก
เฮ้ยนั่นไงตัวคน ใช่ใช่ เว้ยอะไรอ้าวเฮ้ยมันตื่นมาแล้ว
เฮ้ยนั่นมันศัตรูเอ้ยเอ้ยแกทำเอ้ยเฮือเอ้ยแกไม่ตายแล้วก็เฮือเอ้ยแกไม่เพื่อตายแล้วเฮือเอ้ยไม่แกเฮือเอ้ยแกตั้งตายเฮือ
สงสัยไอ้นี่น่าจะเป็นหุ่นยนต์เริ่มต้นโอ้ มันกำลังผลิตเพิ่มเหรอ
นั้นตั้งระเบิดก่อนแล้วกัน
โอเค ปิดเลยโอเคโอ้
รีบหนีไปเฮ้ย
อันนี้ก็ดี บูม
สู
เฮ้ยมีใครตามมาหรือภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว
ผู้
โอ้ไม่เพื่อนของฉันตายหมดเลยนั้นฉันต้องใช้เทคโนโลยีใหม่เพื่อทำให้เพื่อนฉันกลับมาหุ่นยนต์ตอนนี้ฉันกำลังตั้งระเบิด เฮ้ยเพื่อนมาเร็วๆโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยไอ้สองตัวนี้ให้มันมาทำไม
นั้นเราก็กลับไปโอ้นั่นมีเพื่อนฉันด้วยแต่มันไม่ใช่เพื่อนฉันเพื่อนฉันเป็นหุ่นยนต์เริ่มต้นเข้าใจไหมฉันจะยิงมัน ไอ้หนอนเอ้ย มันด่าฉัน มันต้องตาย เฮ้ยเพื่อนตรงนี้แหละ มันเขาบอกว่าจะมีพลังอะไรขีดจำกัด
พลังอะไรขีดจำกัดเหรอ ดูหน่อยสิโอเคฉันรู้แล้วฮะมันมีพลังอะไรขีดจำกัดจริงๆนั้นฉันใช้ปืนแล้วกัน
ให้เพื่อนเราเข้าไปยังไงกันดีอ่ะ
เตรียมลูกกระสุน เล็งปืน
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แล้วก็เตรียมยิง
เหมือนฉันได้ยินเสียงเพื่อนของฉันเลย
เล็งเป้าหมาย
เอาเฮ้ยอะไรอ่ะอ้าวเฮ้ยเพื่อนหาย
เฮ้ยเรียบร้อยปาระเบิดเฮ้ยเตรียมตัวก่อน
เหมือนรอยระเบิดเอ้ยอะไรคือ
อ้าวเฮ้ยใครเป็นคนยิงไหนดูสิ ไม่มีอันนี้ก็ซากศพ
ไม่มีใครเหรอ
อะคือ เอือด
คือไอ้พวกนี้ไม่รู้จักผสมภาษาอะไรเลยว้าวสร้างศพเต็มไปเลย